มาดูกระบวนการผลิตสบู่ซักผ้ากันนะครับ โดยเริ่มต้นจากการนำวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชเก่า โซดาไฟมาผสมรวมกันในกระทะร้อนๆแบบนี้ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมกลิ่นมะนาวลงไป เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วก็ตักลงบล็อกแบบนี้ นี่คือกระบวนการที่เรียกว่า saponification <laughs> อาจจะดูวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วเขาจะต้องใช้ฝีมือในการปาด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปผึ่งลมไว้ให้แห้ง เพื่อไว้สำหรับรอขั้นตอนต่อไป โอ้โห นี่คือสบู่ก้อนที่ไว้สำหรับซักผ้าหรือว่าเป็นมันดูคล้ายๆกับก้อนชีสที่ไว้สำหรับการทำอาหารอะไรอย่างนั้นเลย <laughs> เมื่อสบู่แข็งตัวแล้ว ก็จะเข้าไปสู่กระบวนการตัดเป็นก้อนๆเพื่อความสะดวกในการนำไปใช้ของผู้บริโภค ตัดแต่สบู่นะครับอย่าตัดนิ้วเข้าไปด้วยนะพี่ <laughs> เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นสบู่ก้อนแบบดั้งเดิมไว้สำหรับซักผ้า